สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คอนเซปต์ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือมีดที่หล่อจนสาวเหลียวนะฮะ <laughs> มันมีอยู่จริงเปล่าไม่รู้แท้อะแต่เอาเป็นว่าดีไซน์มันหล่อแล้วกันคุณผู้ชม มันหล่อหล่อนะฮะดูแล้วมันหล่อเกินหน้าเกินตาเกินราคาไปด้วยนะ เป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกัน จริงๆเนี่ยหยิบมาในร้านนะมันจะมีอยู่ 2 แบรนด์ที่น่าสนใจ นะครับ แล้วดีไซน์ผมว่ามัน smart ดีเนาะราคากำลังดีด้วยอ่ะเริ่มจากเลเวลหนักๆหน่อยก็คือจะเป็นตัวนี้ Extrema Radio เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสีอยู่ 3 สีให้เลือกกันแบบนี้เลยครับผมนะเดี๋ยวรีวิวแบบทีเดียวยกแพ็คไปเลยนะ จะได้ไวๆด้วยนะครับ เริ่มจากสีดำก่อนละกัน เหตุผลที่เลือกตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่าดีไซน์มันหล่อเหลือเกินคุณผู้ชมดูนะ packaging เป็นแบบนี้เปิดออกมามาบเห็นไหมฮะ ดูหน้าตาเขาเนี่ยมันมีความทันสมัย ปนๆอยู่กับความสปอร์ตอยู่ด้านในนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าความหรูหรา ผมก็เลยรู้สึกว่านี่น่าจะตอบโจทย์สำหรับสิ่งนี้มากที่สุดนะครับ แกะมันออกมาจากซองจะค้นพบว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นมีดที่หน้าตาหล่อเหลาเอาเรื่องนะครับ บริเวณตรงท้ายนะมันสอดเชือกได้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันเป็นตัวพลาสติกไฟเบอร์นะที่อารมณ์จับแล้วมันจะรู้สึกคล้ายๆกับพวก G10 นะครับ มันมีความหนึบของการวางตำแหน่งนิ้วอยู่เนาะขณะที่พับอยู่เนี่ยมันมีความยาวเดี๋ยววัดให้ดูชัดจะเลยนะครับผมก็คืออยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง ซึ่งแน่นอนครับว่า 5 นิ้วครึ่งเนี่ยปัญหาก็คือมันต้องมีพื้นที่มาให้มันสักหน่อยหนึ่งในการจัดเก็บ แล้วเป็นที่น่าเสียดายก็คือตรงที่มันไม่มีคลิปเหน็บมาให้ทำให้การจัดเก็บเนี่ยอาจจะลำบากนิดหน่อย ใส่กระเป๋ากางเกงมันก็ต้องแบบใส่สุดๆนิดนึงนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฮะ น้ำหนักของรุ่นนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 186 กรัม สำหรับผู้ชายไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันก็น่าจะหนักอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะโหลดน้ำหนักลงเหลือสักประมาณ 100 กรัม บวกลบประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกว่านั่นเองนะครับ ด้านหลังมีระบบ flipper ให้พร้อมกับตัวบริเวณระบบ ball bearing ตรงนี้มีความสปอร์ตแบบจ๋าๆเลยเนาะเวลาใช้งานปั๊บเนี่ยเปิดออกมามันก็ดูดีแบบนี้ นะครับนี่ ไม่มีระบบ Assist Open หรือว่าตัวช่วยเปิดให้นะครับ เปิดเองจากแรงสะบัดได้เลย เมื่อกี้เนี่ยก็เปิดขึ้นมาจากแรงกดนิ้วของผมเองนะครับ Extrema Radio คือความหรูหราของใบมีดเขาเนี่ยมันเป็นสี two-tone นะเนาะ บริเวณพื้นสีขาวเนี่ยก็ใส่เป็นโลโก้สีดำมา แล้วบริเวณด้านบนเนี่ยนะ เนี่ยคุณผู้ชมลองดู เขามีการ slope สันลงมาเพื่อให้ตัวหนังสือเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านใน แล้วเขาเรียกว่าเล่น layer พอเล่น layer ปั๊บเนี่ยตัวมีดดูสวยขึ้นมาทันที อีกฝั่งหนึ่งเป็น Extrema Radio นะฮะ แบบนี้ วัสดุเป็น D2 นะฮะ แล้วลองดูฮะ โอ้โห หล่อนะ เปิดออกมา ความยาวของใบมีดเนี่ย4นิ้ว ความยาวรวมทั้งหมด10นิ้วนะฮะก็ถือว่ายังคงไซส์ใหญ่อยู่ไซส์เบิ้มเลยนะครับแล้วแข็งดีด้วย ชอบเป็น D2 เนี่ยมันแข็ง แต่ว่าข้อเสียของ D2 ก็คือเวลามันหมดคมแล้วมันเปิดคมใหม่ยากแค่นั้นเองต้องใช้ฝีมือนิดหน่อยนะครับแต่ก็หมดคมได้ยากเหมือนกัน นะบนข้อเสียก็มีความแข็งแกร่งของข้อดีอยู่นะคือมันคมมันแข็งแล้วหมดยาก นะครับสำหรับรุ่นนี้ เปิดให้ดูทุกกล่องไปเลยดีกว่าเนาะเอาไปตัวเลือกแล้วกันสำหรับคุณผู้ชายที่อยากได้มีดที่หล่อจนสาวเหลียวนะครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันดูครับ มันเป็นสีออกสีเขียวขี้ม้าขี้ม้านิดนึงลักษณะมันเหมือนกับชุดทหารไทยเลยนะที่ดู มีความแบบลุยๆหน่อยนะครับเข้าป่าไปทีเนี่ยล่วงไปในพงหญ้าเนี่ยน่าจะหายากน่าดูสีมันค่อนข้างกลมกลืนนะครับผมแต่ก็ดีอะนะฮะมันเอาไว้เปลี่ยน feeling บ้างบางทีสะสมเล่นมีดสีดำอย่างเดียวด้ามไม้อย่างเดียวมันจะเบื่อเนาะนะครับลองมาเล่นแบบนี้บ้างเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเวลาเปิดออกมาก็โป๊ะนะฮะสะบัดข้อมือแบบนี้ นะครับเปิดคมแล้ว 100% เต็มนะแต่ว่าชอบอยู่อย่างคือใช้สีส้มอ่ะบริเวณตรง ball bearing ตรงนี้เนี่ยนะมันดีอย่างตรงที่มันเด่นแล้วมันตัดกับทุกสีเลยนะอันนี้ไม่สนใจอ่ะมันจะมาสีไหนเนี่ยพอใช้กรอบตัวนี้ปั๊บมันตัดกับทุกสีเลย นะดูฉลาดในการเลือกสีมากๆนะครับระบบล็อกเนี่ยเป็น liner lock ทุกชิ้น นู่นก็ liner lock นี่ก็ liner lock นะครับเวลาจัดเก็บเนี่ยก็ใช้การเอาลงแบบนี้ก็ได้นะครับพับลงแบบนี้เลยนะครับหรือการเปิดเนี่ยจะเปิดจากหมุดตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยมือเดียวก็เล่นได้เห็นไหมฮะสนุก feeling ดีนะฮะยิ่งทักษะการเปิดเหนือชั้นหน่อยเนี่ยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าสาวๆกรี๊ดแน่นอน นะฮะกรี๊ดนี่คือไม่ใช่แบบมีดบาดมือนะ <laughs> ไม่ใช่มันเปิดเท่นะครับเนี่ยเปิดแบบโป๊ะแบบนี้ปั๊บเห็นไหม แม่ มีให้เลือกเล่นครับ สนุกสนุกเนาะอีกสักหนึ่งรุ่นแล้วกันครับนี่มีดที่หล่อจนสาวเหลียวสีส้มนี่สีส้ม ผมว่าก็เข้าท่านะดูนี่ครับนี่ เข้าท่านะดูตัวนี้ ปั๊บเขาให้เป็นไงฮะ สปอร์ต มีความทันสมัย ดูเร้าอารมณ์ เวลาเดินอยู่เนี่ยนะฮะไปแคมปิ้งฝนตกแล้วเดินเหนื่อยๆหยิบสีมีดขึ้นมาเนี่ยมันดูมีความสู้ซ่า มันดูมีความแบบมีเรี่ยวมีแรงนะฮะแต่ถ้าอากาศร้อนอยู่แล้วหยิบเล่มนี้ขึ้นมา <laughs> มันดูแบบร้อนกว่าเดิมอีกนะ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ก็เลือกเล่นได้เลยนะครับตามถนัดตามสมควรนั่นเองเนาะนะครับ500 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับรุ่นไหนก็ได้สนใจก็เอาเลยนะครับจัดได้เลยครับบอกคุณแม่แล้วกันมีดพับเอ็กติมานะฮะ รับรองหล่อจนสาวเหลียวนะครับ นะ ผมก็เลือกจากหน้าตาที่รู้สึกว่ามันหน้าตาดีเนาะนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับและทีนี้เนี่ยในส่วนหนึ่งก็คือจะมี อีก4เล่ม ที่สวมโลโก้ของ Browning เข้ามานะฮะเป็นงานสำเนาจากจีนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ก็หล่อเหมือนกันหล่อแล้วก็ราคาเบากว่านี้นิดหน่อย จะวันนิดหน่อยก็ไม่เชิงกันนะเกือบครึ่งเลยนะเบากว่านี้เกือบครึ่งเลย นะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะหาย ซองสีดำหายไปแล้วนะฮะถุงพลาสติกอะไรอะไรจะใส่ให้ใหม่ นะครับ ป๊าบเข้าให้ มาลองดูกันหน่อยครับเจ้า Browning พวกนี้ นี่สวมโลโก้ Browning นะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า คัดมาเน้นหน้าตาหล่อๆ เอาไว้กระชากใจ ท่านใดสนใจนู่นเลยฮะนู่นเบอร์โทร 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านเนาะ ก็ ตัวแรกครับเป็น เขาเรียกว่าด้ามไม้คอเทาเนี่ยที่ร้านผมเรียกแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ได้มีชื่อเป็นทางการอะไรกับเขานะฮะ เวลาโทรสั่งคุณแม่ก็บอกคุณแม่ เอามีดพับด้ามไม้นะคอสีเทาให้หน่อยแล้วกันสวมโลโก้ Browning อะนะที่อาจารย์เขารีวิวเนี่ย นะครับบอกชื่อคลิปไปสักหน่อยว่าคลิปที่เท่าไหร่นะครับรับรองได้สินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนครับ รอมาตรฐานชายไทยละเนี่ยนะครับเพราะว่าดีไซน์เนี่ยดูสุขุมเยือกเย็นดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะฮะพกไปดูมีความเป็นมืออาชีพมีดพับมันดูทะมักทะแมงแล้วก็ที่สำคัญนะคือมันมีคลิปเหน็บให้ แบบเนี้ยสบายๆเก็บกับกระเป๋ากางเกงยีนก็ได้หรือว่ากางเกงเดินป่าเนี่ยก็ใช้ได้นะครับหรือจะเหน็บไปกับกระเป๋าสะพายเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ ระบบเปิดเนี่ยมันจะมีอยู่2จุดตรงหมุดแล้วก็ด้านบนนะครับแต่ว่าความยาวขนาดพับเนี่ยมันเหมือนจะไซส์5นิ้วเลยนะเนี่ย ก็ถือว่าใหญ่กว่าพับปกติทั่วไปนะครับแถมน้ำหนักของพี่ท่านเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือน นะ206 กรัม คุณผู้หญิงจะใช้นี่เครียดเลยนะหนักไปหน่อยนะด้านหลังระบบ flipper กดแบบนี้ สะบัดข้อมือเล็กน้อยนะครับ บริเวณใบมีดก็เป็นสีเทาเหมือนกัน ออกแบบมามีความแบบดูตุ่นๆนิดนึงนะตรงปลายนะ slope เวลาที่เราหั่นเนื้อหมูหรือซอกเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถทำได้ดีกว่า ระบบล็อกเป็น liner lock นะครับ แล้วบริเวณด้านบนเนี่ยถึงแม้จะไม่มีตัววางร่องนิ้วให้แต่ก็เชิดขึ้นมาเอาไว้วางนิ้วได้สบายขึ้นนะครับ สำหรับมีดพับตัวนี้ นะก็บอกคุณแม่ผมไปแล้วกันว่าเอาตัวด้ามไม้คอสีเทาอะนะมีดพับมานะ Browning นะครับนะเทานะประมาณนั้น จริงๆมันมีแอบมีระบบช่วยเปิดอยู่เบาๆให้นะแต่ไม่เยอะมากช่วยเบาๆทำให้เปิดง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ราคา250 บาทมีค่าส่ง50 บาทนะครับ ค่าส่งต่อการส่ง1ชิ้นนะฮะ อยู่ที่50 บาท หรือถ้าเกิดสั่งหลายๆชิ้นต่อการส่ง1ครั้งอ่ะนะก็เสียค่าส่งแค่50 บาทนะไม่ได้บวกเพิ่มนะครับผม นะ250สำหรับคนที่สนใจ ถัดมาอีกสักหน่อยก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละลาย Kevlar ขึ้นมา มีความแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นมีความแบบ เนี่ย ดูอารามตานิดนึงนะครับสีสันมันดูฉูดฉาดบริเวณด้านบนเนาะแต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็ใส่มาเป็น เนื้อไม้แบบ earth tone นะไม่ได้ดูหวือหวามากแต่ก็น่าใช้สำหรับตัวนี้ นะฮะบริเวณด้านบนเนี่ยหัวเป็นลาย Kevlar นะครับผมทำกราฟิกขึ้นมาตรงนี้นะ ซึ่งก็ดูดีใช้ได้นะครับเปิดออกมาโป๊ะ มีระบบ Assist Open นะครับหน้าตาออกคล้ายๆจิ้งจกไปนิดนึงแต่มันก็ยังคงดูหล่ออยู่นะ มันยังคงดูแบบ ทะมัดทะแมงอยู่ไปกับชุดเนี่ยนะฮะ <laughs> ใส่ชุดเดินป่าลายกิ้งก่าไปกับมีดตัวนี้น่าจะไม่ใช่ <laughs> เนี่ยนะ แต่ก็สวยดีนะครับหน้าตาเหมือนจิ้งจกแต่ด้วยสมรรถนะด้วยการใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับผมมันทำได้ดีนะ มันเชิดขึ้นมาด้านบนแบบเนี้ยมันวางนิ้วได้ถนัดดีมีรูสำหรับรูลมใหญ่ๆด้วยนะบริเวณด้านบนตรงนี้ นะครับตัวสเปซช่องว่างก็ทำได้แข็งแรงดีนะครับผมไม่ยวบนะซึ่งงานพับสะบัดตัว250แล้วได้ไซส์ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะทีเนี้ยตัวเนี้ยมันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักของพี่ท่านเขาเนี่ย มันจะเบากว่าใน2รุ่นแรกอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับแต่ก็อาจจะยังหนักอยู่กับ สำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ ใครชอบตัวลาย Kevlar ตัวนี้ก็250มีค่าส่ง50 บาทนะครับผมเปิดไว้เปิดค่อนข้างสะดวก ถัดมาอีกสักหน่อย ถ้า2ตัวเมื่อกี้ยังดูไม่แมนสักเท่าไหร่ยังดูไม่ OR เนี่ยผมก็มีอีกรุ่นหนึ่ง ที่คิดว่าน่าจะ รออะนะ รอเอาเรื่อง เป็นเจ้า Browning โลโก้เป็นแบบ ตัวนี้เลยฮะปีกมังกร ไอ้เจ้าตัวลายเนี่ยนะครับมันดีอย่างตรงที่มันทุบกระจกได้ มันตัดสาย belt ได้คือเอาง่ายๆมันทำได้มากกว่าการเป็นมีดธรรมดาเนี่ยนะ ไอ้เจ้า Browning ตัวเนี้ยแล้วบริเวณด้านบนเนี่ยเกล็ดมันเหมือนพวกปีกมังกร ผมก็เลยเรียกมันอยู่เป็นประจำว่ามันคือ Browning ปีกมังกรนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคลิปเหน็บให้ แน่นอนว่ามา body แบบนี้ดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าหนักนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักของเขาปาเข้าไป251กรัม หนัก oversize ไปกว่าพวกไซส์ปกติไปเกือบๆ 2-3 เท่าตัวเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นการพกพาสำหรับผู้หญิงนี่ไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่สำหรับผู้ชายหยิบเล่มนี้ออกมาผู้หญิงเขาจะดูแล้วว่าโอ้โหมีดมันดูแบบ มีสไตล์เว้ยแบทแมนเนี่ยเหมือนแบทแมนเหมือนพวกปีกมังกรเหมือนอะไรเงี้ยนะครับมันดูสู้ซ่ามันดูแบบ มั่นใจได้มันทำได้ยากเขาเรียกว่ามันทำงานได้หลายอย่าง นะเปิดจากด้านหลัง สะบัดข้อมือเล็กน้อยครับเพราะเป็นงานพับสะบัดนะ ไม่ใช่พับสปริงนะครับบางคนเนี่ยนะเคยเข้าใจว่ามันเป็นงานเฮ้ยทำไมอาจารย์กดแล้วมันไม่เด้งสุดล่ะสปริงพังเหรออะไรแบบนี้คือมันไม่ใช่งานพับสปริงนะครับอันนี้มันเป็นงานพับสะบัดต้องสะบัดข้อมือนะ พับสปริงจะเป็นอีกแบบหนึ่งกดปึ้งเด้งโป๊ะสุดแบบอันนั้นคือใช่ถูกต้องถ้าพับสปริงกดมาเด้งไม่สุดนะโอเคสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนได้แต่อันนี้พับสะบัดไม่ใช่ นะเมื่อวานก็มีคนแย่งกันไปเรื่อยเฉยนะ ไม่เป็นไรนะไม่เข้าใจไม่ว่ากันนะครับแต่ขออยากให้ฟังกันนิดนึงนะครับผมนะผมรับผิดชอบอยู่แล้วนะก็เลยตัดสินใจบอกโอเคงั้นไม่เป็นไรคุณเอาของมาคุณคืนเอาคืนเงินให้ไปเลย จบไปนะฮะหรือถ้าเกิดคุณขี้เกียจส่งของมาคุณเอาคืนมาเลยเอามาอยากโกงตังก็มาแค่นี้นะครับมันไม่ได้ทำให้ผมแบบ ถึงต้องมาโกงใครหรอกกับเงินแค่ 200-300 อะไรแบบนี้นะก็มีบ้างนะครับผม <laughs> นี่แหละไอ้เรื่องพับสะบัดนี่แหละครับเนี่ยลองดูนะคือพับสะบัดเนี่ยมันไม่มีทางที่จะแบบจะกดแล้วโป๊ะไปสุดเลยยกเว้นมันจะมีระบบตัวช่วยเปิดมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ไอ้เงี้ยสะบัดเนี่ยมันต้องสะบัดข้อมือนะครับแบบเนี้ย นะ ประมาณนั้น ปีกมังกรครับ smart ขนาดนี้หล่อขนาดนี้สาวๆเหลียวแบบนี้ก็250 บาทเท่านั้น ค่าส่ง50 บาทคุณผู้ชม กระจกที่300นะครับทุบกระจกได้ด้วยถ้าจะมีสักหนึ่งเล่มที่แนะนำว่าควรจะติดรถไปนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะเล่มนี้น่าสนใจ ผมแนะนำเลยแหละพูดง่ายๆเพราะว่ามันตัดสาย belt ได้มันทุบกระจกได้เกิดเหตุอุบัติเหตุยังไงก็เปี้ยงออกมาได้เลยนะฮะ เนาะ และรุ่นสุดท้าย DA 45ของวันนี้ก็อ้าวอันนี้รีวิวไปแล้วนี่นาโถเอ้ย หยิบมาผิดกล่อง <laughs> โอเคไม่เป็นไร รีวิวก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็เป็น6เล่มนะสำหรับมีดที่ คิดว่าน่าจะหล่อในสายตาสาวๆแล้ว นะครับหรือถ้าเกิดใครอยากได้แบบไหนก็บอกผมแล้วกันบอกอาจารย์อยากได้หล่อกว่านี้อีกขยับราคาหน่อยได้ไหมได้ครับผมเพราะว่านี่ผมเก่งมาเอาราคาไม่เกิน500เดี๋ยวถ้าเกิดอยากได้หล่อกว่านี้เดี๋ยวจัดให้คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะโทรไปเจอคุณแม่ผมนะครับผมแล้วก็เบอร์ของร้านนะครับเลขบัญชีมีเลขบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าอย่างอื่นไม่ใช่นะโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ